สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็พ้อกับยายบลคนสารคามคือเก่าเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็เอาเพนียดเสือตบตูดมาให้เบิ่งจ้า นี่ค่ะ เสือตบตูดสองข้าง เอามาให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าเนาะค่ะฮอดไอ้ สร้างมันก็เฮ็ดแล้วเนาะค่ะ ได้สิเอามาโชว์ให้พี่น้องเบิ่งเพราะว่า ก่อนสิแพ็คของคือเก่าล่ะค่ะ เป็นเสือตบตูดสองข้าง ทรงกลมเนาะค่ะตัวนี้ค้อนโกงดี เบาดีพร้อมเนาะค่ะเนาะ ก่อนสิส่งลูกค้าก็จะเอามาโชว์แบบนี้ตลอดเนาะค่ะเนาะ นี่ก็เป็นเสือตบตูด งวดนี้ก็คือเป็นสิได้ส่งประมาณ 4-5 โตเนาะค่ะ เดี๋ยวมาโชว์ให้พี่น้องก่อน เสือตบตูดตัวนี้ กงประมาณ20 26 27เนาะค่ะ พอดีเนาะค่ะส่ำนี้มันบ่ใหญ่บ่น้อยเกินไปเนาะค่ะเนาะ ค่ะสำหรับลูกค้าใหม่ที่เขามาเห็นเนาะค่ะเนาะ ค่ะอยากได้คือเพิ่นก็โทรมาจองคิวได้เลยเนาะค่ะตอนนี้ก็คิวบ่ยาวปานใดเนาะค่ะเนาะ โทรมาจองคิวไว้เลย เขาเฮ็ดเพนียดอยู่เดี๋ยวนี้มันก็มีหลายทรงอยู่เนาะค่ะมีทรงกลมทรง ดอกบัวเนาะค่ะเนาะ แล้วแต่ผู้ใดสิอยากได้ทรงใดก็ โทรมาแล้วก็สั่งพร้อมว่าให้เอาแบบใดเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเที่ยวห่างเอาทรงกลมทรงดอกบัว หรือจะเป็นเสือตบตูดข้างเดียวสิเอาแบบเอ็นหลังก็ได้เนาะค่ะเนาะ แล้วแต่สิสั่งเนาะค่ะ ก็เฮ็ดตามลูกค้าสั่งเนาะค่ะเนาะมื้อนี้เอามาโชว์ให้พี่น้องเบิ่ง เป็นเสือตบตูดสองข้างเนาะค่ะ ที่จะส่งลูกค้ามื้ออื่นนี่เนาะค่ะ สำหรับลูกค้าที่เขาเบิ่งใน YouTube เนาะค่ะเนาะ อยู่ใน YouTube ก็มีหลายอย่างอยู่เนาะค่ะ เขาไปเบิ่งได้เนาะค่ะเนาะ YouTube ของยายบลคนสารคามเนาะค่ะ กดเข้าไปเบิ่งได้เนาะค่ะ สิไปเที่ยวแบบใดก็ เขาเบิ่งใน YouTube ได้ค่ะ เป็นเสือตบตูด เป็นซ่านหัก ซ่านหัก ซ่านตรง ข้างเดียวสองข้างเนาะค่ะเนาะ เถนกวาดลานหรือว่า เป็นกระโจมเนาะค่ะ กะระบุมาว่าจะเอาแบบใดเนาะค่ะเนาะ ช่วงนี้กะยายบลกะเร่งได้อยู่เนาะค่ะ เพราะว่าบ่มีแนว ได้เฮ็ด บ่ได้ไปนาบ่ได้ไปหยังคือเก่าแล้วเนาะค่ะ กะอยู่บ้านกะเขียวได้แล้วเนาะค่ะ ส่งอาทิตย์ละ5 โต 6 โตอยู่เนาะค่ะเนาะ ได้ไวอยู่ค่ะ โทรมาช่วงนี้กะ สิได้รับของเร็วอยู่ค่ะ นี่เนาะค่ะเนาะ เอามาโชว์ให้พี่น้องเบิ่งเสือตบตูดตัวนี้เพื่อมีลูกค้า สนใจอยากได้งามๆแบบนี้เนาะค่ะเนาะ เอาไปขึ้นสาวกับเบาดีเนาะค่ะตัวนี้ สำหรับคลิปนี้ก็เอามาให้พี่น้องเบิ่งซ้ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ ให้สร้างเฮ็ดแล้วเดี๋ยวยายบลเอามาให้เบิ่งอีก จั่งค่อย ติดตามว่ามันจะเป็นเพนียดตัวใดเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้เอาซ้ำนี้ก่อน สวัสดีค่ะ